นะฮะเพื่อนๆผมสมัยเด็กก็เป็น สัตว์เลี้ยงตัวแรก ดอเมาส์ ใจแอนไทยนี่เพื่อนๆ นี่
ตัวนี้จะเป็นโลโก้แค่
ผมติดอยู่นี่ก็ กระรอกแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลย มาเดินมาเนี่ย นี่อันนี้ผมถาม กระรอกเนี่ยคู่นี้เท่าไหร่ครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับ ตัวละ1,800เองนะฮะเพื่อนๆนะฮะนี่ โอ้โหตอนนี้ที่ร้านเดียวกันแล้วว่า เปิดร้าน 100เดียวใช่ไหมครับแค่100เดียวตามคู่นี้เลยอันนี้
นี่
ขึ้นมาชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เพื่อนๆท่านเลี้ยงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้
อ่า
ร้านเดียวที่จับได้ นะ แล้ว ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้เราอยู่ที่จตุจักรเหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่นี่ฮะเพื่อนๆเห็นว่าประตู3เพื่อนๆไปจอดรถข้างบนแล้วก็ลงมา ตรงประตู3ก็จะเจอ โซนที่ผมพาเพื่อนๆมาเดินนะฮะยังไงเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะฮะนี่คือผมจะบอกว่าไอ้นี่เป็นที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะฮะตรงสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เพื่อนๆมาจอดรถได้หรือว่าไม่เมื่อกี้ก็ที่ผมพาเพื่อนๆมาตรงประตู3นะฮะเพื่อนๆนั้นก็จอดได้ตรงชั้นบนนะฮะอยู่ตรงนู้นเนี่ย แล้วก็นี่ เรามาแล้วเราเจอโซนนี้เลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย โซนปลานะฮะ ก็เนี่ยผมจะหาให้เพื่อนๆดูนะนี่ มีปลาบอลลูนหลากหลายสีสวยงามมากเพื่อนๆมาเลือกดูแล้วก็ตักได้นะฮะ นี่วันนี้ ร้าน ปลากัดคึกคักมากนะฮะนี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆมาซื้อปลากัดที่นี่สามารถซื้อเป็นโหลก็ราคาถูกมากเนี่ยพี่เขาจะมาเป็นถุงอย่างเงี้ยนะฮะนี่ อันนี้เป็นสารตั้งต้นของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะเพื่อนๆผมสมัยเด็กก็เป็น สัตว์เลี้ยงตัวแรกนะฮะที่เป็นปลากัดแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สีที่พี่เขาบีดมาเนี่ยสวยงามเพื่อนๆอยากได้สีไหนอะไรยังไงได้เลยนะฮะเนี่ย สีลายธงชาติก็มีนะฮะเนี่ยเพื่อนๆมาได้นะฮะ ราคาเนี่ย ตัวละ20 บาทเองนะฮะเนี่ยเพื่อนๆเลือกมาเพื่อจะไปขายที่ ตลาดตอนเย็นที่บ้านก็ได้นะฮะ มาซื้อที่นี่เยอะๆแล้วก็ไปต่อยอดใน ราคาได้นะฮะเนี่ย นี่ฮะนี่มีอย่างนี้เลยนะฮะปลากัดเนี่ยผมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเลย นะฮะ เนี่ยปลากัดเนี่ย เลี้ยงง่ายนะฮะเพื่อนๆ เราต้องดูแลเขาตลอดต้องมีอาหารให้เขานะฮะนี่แล้วนี่กระต่ายไทยฮะเพื่อนๆกระต่ายไทย เนี่ยฮะ ตัวละ70 บาทเอง เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยฮะดูผมให้ดูเลย นี่ตัวละ70 บาทตรงนี้เป็นร้าน แฮมสเตอร์ช็อปนะฮะนี่ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูนะฮะแล้วก็นี่ มีกรงแฮมสเตอร์แบบใหม่นะฮะเป็นซิลิโคนนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอดนิยมนะฮะอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย เขาจะขายเป็นเซตอย่างนี้เลยมันครบที่เพื่อนๆไม่ต้องไปหาอะไรแล้วมีทั้งล้อหมุน บ้านให้เขาอยู่แล้วก็มีเนี่ยถ้วยน้ำถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูมีหลากหลายแบบหลากหลายดีไซน์เลยเพื่อนๆอยากได้แบบไหนข้างในหรือว่าเพื่อนๆซื้อแบบ กล่องอย่างเดียวแล้วก็มาเลือกหาอุปกรณ์ข้างในเองก็ได้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆผมดูเลย นี่อย่างใหญ่อย่างนี้ก็600 บาทอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็เป็นอะคริลิกเขายังไม่แกะสติกเกอร์นะฮะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆมาดูเนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ย มาตรงนี้ นี่ dormouse ตอนนี้ตัวละ150 บาทเองครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดู นี่ dormouse normal นี่80 บาทเองครับเพื่อนๆนี่ นะฮะแล้วก็นี่มีใจแอนเนี่ยแฮมสเตอร์แบบหลากหลายชนิดเลยขออนุญาตนะครับ เนี่ยมี อ้าวอันนี้25 บาทเองเหรอ
ครับผม
ตัวแบบไหน25 บาทครับตรง
น้องใจแอนไทยครับผม
อ๋อใจแอนไทย
เป็นโพตัวละ25
นี่เพื่อนๆคือมันก็ไม่ต่างกับไอ้นี่เนี่ยตัวละ25
บาท
บาทเองเนี่ยเพื่อนๆมาดูตัวไซส์ขนาดนี้เลยนะ หรือไม่ก็จะเพิ่มขนาดมาหน่อย50 บาทก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ นะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะ นี่ตรงเนี้ยมันจะมีอาหารอันนี้ ลูกละ2 บาทอันนี้เป็นลูกสนนิวอลนัทไว้สำหรับให้กับสัตว์เลี้ยงที่เป็นฟันแทะหนึ่งถ้าเพื่อนๆให้พวกนี้ไปเนี่ย ก็จะเป็นค่าเขากินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับยาสีฟันให้เขาด้วยเพื่อรับฟันคู่หน้าของเขานะฮะอันนี้ก็เหมาะที่จะไปให้ เด็กๆที่บ้านที่เป็นกระรอกชูก้านะฮะเนี่ยลูกละ2 บาทเองนะฮะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนี้ก็มีเนี่ย25 บาทเอง นี่ร้านนี้ร้านที่เขาราคา จะไม่แตกต่างกันที่นี่นะนี่อันนี้เป็นแฮมสเตอร์ยังไงครับ
ใจแอนไทย
ฮะ
ใจแอนไทยครับ
อ๋อใจแอนไทย
ครับ
นี่เพื่อนๆ นี่
แต่ตัวนี้จะเป็นโลโบแค่ตัวเล็ก
อ๋อราคาก็จะเป็นแฮมสเตอร์แคะราคาก็จะเพิ่มมา50 บาทนี่เพื่อนๆ
ตัวเล็ก
ผมบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาเจอแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปที่อื่นแล้วเพราะยังไงราคามันก็ไล่เลี่ยกันแต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปดูที่อื่น ก็ พอกลับมาแล้วมันจะไม่มีเลย <laughs> มันจะไอ้นี่เพราะที่นี่ไวมากฮะนี่เดี๋ยวข้างในร้านเฮียก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับฟันแทะหมดเลยเนี่ยอุปกรณ์พวกชูก้าพวกกระรอกนี่มีทั้งกรงด้วยนะฮะเนี่ย มีทั้งบ้านด้วยกระเป๋าไว้เที่ยวให้น้องๆไปเที่ยวนะฮะไปเฮียขอบคุณมากครับ นี่เดี๋ยวเราไปเดินอ้าวพี่บ่าวสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับผม
นี่เรื่อยๆใครอยากได้ ปลาส่งต่างจังหวัด มาหาพี่บ่าวได้
ครับผม
เบอร์โทร
086ครับ
086 011 8859 ผมบอกว่าเพื่อนๆอยากได้ปลาชนิดไหนมีทั้งนี่ มีทั้ง หางนกยุงมีทั้ง ผมติดอยู่ที่แบบปลาคาร์ฟมีหมดเลยฮะแล้วก็จะเป็นถุงๆอย่างนี้เลยนะฮะพี่เขาจะมาหรือไม่เพื่อนๆมาที่ร้าน พี่บ่าวก่อนแล้วมาดูก่อนว่าสินค้ามันยังไง แล้วเพื่อนๆซื้อไปแล้วครั้งต่อไปก็เพื่อนๆไม่ต้องมาแล้วโทรหาพี่บ่าวแล้วพี่บ่าวก็ส่งไปต่างจังหวัดได้เนาะ เนี่ยแต่ราคาขนส่งก็ต้องคุยกันเองเพราะมันอยู่ที่เรทระยะใกล้ๆนะฮะแต่สามารถส่งได้รับประกันสินค้าใช่ไหมพี่บ่าวไปเดี๋ยวผมไปก่อนครับ เนี่ย เราก็จะถึงเนี่ยมาเรื่อยๆนี่กล้วยผมไม่ไอ้กลมสลามครับนี่ ผมเดี๋ยวผมมาซื้อกล้วยด้วยกลับบ้านโอเคนี่ใครอยากได้กระรอกก็มา
ได้จ้ะเดี๋ยวมาซื้อเลยจ้ะ ค่ะ
อีกร้านหนึ่งเป็นร้าน
มีกระรอกสวนกระรอกเทาแดง
มีร้านชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ร้านนุชจ้า
ร้านพี่นุชนะฮะคือเพื่อนๆมาดูเนี่ยนี่ซื้อที่เนี่ยผมบอกให้ก่อนเนี่ยป้อนเองเนี่ยเป็นไง
ร้านพี่นุชค่ะ ค่ะเป็นกระรอกสวนเป็นกระรอกสี
กระรอกสวน นี่
เทาแดง
เนี่ยมี
ร้านเจ๊โอก็ได้จ้ะ
นี่ เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆมาดู
กัน
<laughs> เนี่ยผมไม่เยอะแยะได้ไงเนี่ยเห็นดูตั้งร้านเต็มด้วยกระรอกนะฮะนี่แล้วก็เพื่อนๆอยากได้อาหารกระรอกกล้วย
ร้านนี้ใหญ่ที่สุด
เนี่ยหวีใหญ่ๆเนี่ยมาได้ลูกหวีละ35 บาทเองซื้อไปเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะถ้าเพื่อนๆเลี้ยงพวกกระรอกแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลยไปนุชขอบคุณมากครับ นี่อ้าววะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ นี่ ดีครับ นี่ เรามาถึงงานน้องฮานด้วยนะฮะนี่ เพื่อนๆผมดูกระรอกเชื่องมากนะฮะ นี่ ผมให้ดูเลยฮะร้านน้องฮานก็อีกเป็นร้านหนึ่งนะฮะที่มีกระรอกเยอะ
นี่แจ็คสมิง
นี่ ผมไม่ได้มาหาโชคหลายวันละโชค
ได้
เนี่ยมาโชคมานี่
ได้โชคจับได้
เนี่ยอ่ะนี่โชค นี่อยู่ข้างอยู่ตรงนี้แล้วเล่นกับโชคก่อน
วันนี้มีมาใหม่
มาเลย นี่กระรอกสวยๆนะ
ตัวเล็ก200ลูกก่อน
นี่มีเทาด้วยนะฮะนี่โชคมาแล้วเนี่ย นี่
ถ้าอย่างนี้มันกินเองได้เลย
โชคนี่อายุมากเลยนะ18 ปีแล้วนะฮะเพื่อนๆ
22
22 ปีแล้วนี่อยู่เนี่ยถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆนะฮะ เขาจะอยู่กับเรานานเนี่ยสมบูรณ์เนี่ยไปแล้ว
เรื่องครับ วันนี้มีมาใหม่ดงปลาจีน
ดงปลาจีนมาใหม่อันนี้คือจะปั้นให้เป็นดาราหรือว่าขาย
ก็เอามาขายทั่วไปถ้าขายไม่ได้ก็จะเลี้ยงไว้
เนี่ย ไซส์ขนาดนี้เท่าไหร่
อันนี้2 เดือน
ครับ
4,500 ครับอันนี้เชื่อง
4,500นะฮะเนี่ยเพื่อนๆ
อุ้มได้ นี่สีเขาเริ่มขึ้นแล้ว
นี่คือดงปลาจีนนะฮะ
สีเขาเริ่มเหลืองแล้วไม่กัด
และจะใหญ่กว่านี้อีกนะฮะเพื่อน
เหลืออยู่คู่เดียวแล้วมีมา3คู่เหลือคู่เดียว
นี่คือถ้าใครเล่นกระรอกจะรู้ว่า
เหลืออยู่คู่เดียว
ถ้ามีดงเนี่ยก็ต้องรีบคว้าให้ไปอยู่ในครอบครองเพราะสวยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะฮะ อันนี้คือคู่กัน
ใช่ครับมีมา3คู่เหลือคู่เดียวแล้ว
เนี่ยเพื่อน
ๆตอนส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไปที่ว่าซื้อไปคือมันจะเชื่องเลยเพราะว่าลูกค้าเอาไปปล่อยในบ้านเล่นได้เลย
แล้วก็ไปซื้อเป็นคู่เนี่ย เขาก็จะไม่เหงา
ใช่มันถึงเวลาผสมพันธุ์กันเขาก็จะผสมกันเลยนอกไม่ต้องมาหาคู่เวลาไปเข้าคู่มันจะเข้ากันยาก
ใช่เพราะมาคนละเวลาคนละไซส์
ใช่ไหมอายุต่างกันมันก็ไม่ผสม
มันอยู่ไม่ได้นี่ อันนี้ผมถามกระรอกเนี่ยคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าคู่นี้คิด 8,000
8,000 นะฮะเพื่อนๆ 8,000 เนี่ยผมบอกก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะฮะใช่ไหม
อันนี้2 เดือน
2 เดือน
มันใหญ่
เป็นตัวมันใหญ่ครับอายุน้อย
คือถ้าเพื่อนๆอยากไป ไปขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยเหมาะได้เลย
แข็งแรง
นี่แข็งแรงมากนะฮะ
มีพวกแดงสมิงมีสีขาวสีเทา
นี่แดงสมิงก็มีนะฮะ
แดงสมิง เนี่ยจะเป็นแบบตัวนู้นอันนั้นของน้าเอามาใหม่
อ๋อเอามาใหม่เดี๋ยว
ลองไปแทนดูได้เลยครับ
นะร้อนเหรอครับนะ ร้อนโอ้โห
ดูหน่อยแดงสมิง
ข้าวโพดนะข้าวโพดมาโชว์
อันนี้5 เดือน
โอ้โหเพื่อน
แดงสมิงครับ จับได้นะครับ
นี่เพื่อนๆให้ดูเลย
แดงสมิงหลังทอง
นี่หลังทองด้วยนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเลี้ยงอ่ะมันจะเชื่องอย่างนี้เราไปไหนก็ได้นี่คือตอนเล็กๆนะฮะ
อันนี้เดือนครึ่งครับ
นี่เดือนครึ่ง ราคาอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวละ 1,800 ครับ
ตัวละ 1,800 เองนะฮะเพื่อน
ตอนนี้มันเริ่มหมดแล้วราคาก็จะแล้วแต่สายพันธุ์
แต่เพื่อนๆก็มาเหอะมันมีของดีให้เพื่อนๆได้เลือกอยู่ที่นี่มีหลากหลายไซส์
ราคาเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่300เป็นลูกป้อนแบบนี้
เริ่มต้นลูกป้อนอย่างนี้300
ครับ
อันนี้ถ้าจะซื้อผมแนะนำว่าให้คนชำนาญดีกว่าเนาะซื้อแต่ถ้าเป็นน้องๆนี่แนะนำเอาไซส์อย่างนี้
ที่แบบกินเองได้ครับเนี่ยครับอย่างนี้ครับอย่างนี้สีขาว 1,300
ราคาหลักพันนะนี่
มีหลักร้อยก็มีครับมี500มี900
เนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะ
อันนี้เริ่มขยับขึ้นมานิด
ใช่เพราะมันเริ่มหมด
คือเราต้องเข้าใจข้อสองที่ผมบอกทุกคลิปนะฮะว่ากระรอกเนี่ยพอจะค่อนไปทางปลายปีเนี่ยราคามันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อน
แล้วแต่สายพันธุ์
ราคาไม่นิ่ง
เพราะมันกำลังหายากใช่ไหม
ก็คือเมษานะทุกแล้วก็จะ
เนี่ย ถ้าให้ดีครับเพื่อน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 บอกว่าเอ้ยอย่าไปซื้อตอนถูกก็ช่วงเมษาผมบอกกันตรงๆอย่างนี้เลยนะ <laughs> แต่ถ้าบอกรอไม่ไหวเนี่ยมาเหอะ มาเหอะราคาอย่างนี้มันไม่แพงครับพันต้นๆนะฮะนี่
ส่งได้เหมือนเดิมครับ
นี่แต่ส่งได้เหมือนเดิมนะ อ่านบอกเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรติดต่อครับ084
084 050
0502817 ครับ
2817
ID Line ก็เบอร์โทร
หรือไม่ถ้าเพื่อนๆอยากแบบมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมแล้วก็อยากได้เบอร์ฮานเนี่ยเดี๋ยวผมส่ง message ไปให้แล้วก็ติดต่อกันเองนะครับ
เบอร์ไลน์ก็ ID ไลน์
คือทั้งเป็นทั้ง
เบอร์โทร
ID Line อันนี้เลยนะฮะ
ได้ครับเบอร์โทร
เดี๋ยวผมให้ดูเลย
หรือว่าจะนัดรับก็ได้ครับถ้านัดรับเสาร์อาทิตย์ที่ร้านก็คือเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าจัดส่งได้ก็จัดส่งได้หรือว่าบางคนสะดวกเป็นนัดรับก็ที่อยุธยาได้เลยครับ
เพราะฮานจะอยู่ที่อยุธยาไปขอบคุณมากครับ
ครับ
เนี่ยก็นี่อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็ร้านเจด้านี่ฮะนี่มีอย่างนี้เลย มีตอนนี้บอกไว้คือกระรอกไซส์เนี่ยมันกำลังจะหมดฤดูของมันและถ้าเพื่อนๆได้มาครองเนี่ยราคาหลักพันต้นๆเนี่ยผมว่ากำลังเหมาะเลยนะฮะ กำลังเหมาะที่จะ เอาไปเลี้ยงดูนะฮะเนี่ยที่เนี่ยเขาเลี้ยงแบบสะอาดมากแล้วก็เลี้ยงป้อนด้วยความรักของตัวเองนะฮะนี่ ดูความ เนี่ยผมให้ดูเลยร้านนี้ได้นะฮะนี่ สวยๆไปนะขอบคุณมากครับ นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยใครอยากได้ปลากัดเนี่ยอ่ะนี่ปลากัดสาวสวยพร้อมรัดเนี่ยมีอยู่ที่นี่นะฮะตัวละ100เองนะฮะ อันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พูดง่ายๆ2ตัวอันนี้ตัวละ100หรือว่า2ตัว100ครับ นี่อยู่อย่างเงี้ยฮะ เป็นเนี่ย2ตัว100เนี่ย2ตัว100อย่างเงี้ยนะผมให้ดูเลยเนี่ยใครอยากได้ปลากัดก็มาไม่ต้องรอวันพุธเปิดทุกวันนะยกเว้นวันจันทร์ ไม่มีทุกวันเลยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องรอวันพุธเลยนะฮะ มาวันไหนก็ได้ นะฮะ นี่ โอ้โห นี่น้องชูก้านอน เต็มที่เลยนี่ฮะ นี่ ใครอยากได้นี่ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ferret หรือว่า mink
อันนี้ ferret ครับ ferret
ferret นะครับนี่
ครับผม ferret
โอ้โหตอนนี้ที่ร้านเดียวกันหรือว่า
คนละร้านครับ
คนละร้านนี่
คนละร้านครับถามได้ครับ
นี่
พี่เข้ามาทุกเสาร์อาทิตย์พี่
พี่มาทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมนี่ใครอยากได้ ferret เนี่ยมาที่ร้านเฮียเขาได้เลยนะฮะ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง
โอ้นี่มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่หมดเลย
ครับผม
นิสัยน้องเขาจะเป็นยังไงเป็นเหมือนแมวไหมฮะ
เป็นเหมือนแมวฮะขี้อ้อนเล่นติดคน
คือถ้าเพื่อนๆมีเวลาและอยากได้สัตว์เลี้ยงที่ เวลาเราอยู่บ้านแล้วขี้อ้อนอะไรเงี้ย ferret
ครับผมแล้วก็มี prairie dog
นี่ prairie dog
prairie dog นี่จับเล่นได้ครับ เชื่อง เล่นได้เลยนี่ชอบเกาหัว
นี่ นี่ นี่
เกาคางครับ นี่น่ารัก
นี่ความน่ารักของเขานะฮะ
ครับ
เนี่ยเพื่อนๆมาที่ร้านเฮียเขา
ครับแวะมาดูและอุดหนุนได้ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์นะฮะเฮียขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับนี่ แล้วก็นี่ร้าน Family Rabbit
ดีครับมีเยอะเลย
นี่ ดูใน Facebook มีอะไรมาอ้อนี่ใครอยากได้นี่ เนาะแพะแคระนะฮะมาได้อันนี้เป็นคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคู่ผู้เมียแต่ว่าคู่นี้ไปแล้ว
อ๋อ อันนี้มีเจ้าของแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็สามารถ เข้ามาติดต่อได้ฮะนี่ติดต่ออะไร
นี่เลยแบบนี้แล้วปิดได้เลย
Family Rabbit ตามนี้เลยนะฮะเพื่อนๆมี แพะแคะของพี่เขา เท่าที่ผมมาเนี่ยก็มีหลายคู่แล้วที่ผมถามแล้วก็มีเจ้าของแล้ว หรือไม่ถ้าเพื่อนอยากได้ปลาเนี่ย ผมเพื่อนๆผมแนะนำมาเลือกดูนี่ เริ่มต้นที่100 เดียวใช่ไหมครับแล้วแพะ100 เดียวตามตู้นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
นะครับก็จะเป็นพวกนี้ตัวละ 100ตัว 200ก็มี
ไซส์สีแดง red เนี่ยเพื่อนๆ
ปลาใต้ก็มี
เนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเพื่อนๆตลาดปลาที่ใหญ่อะ ต้องมาวันพุธ
ใช่ครับมันจะมีเยอะ
นะบางทีเพื่อนๆทำงานเรียนไม่มีเวลาเนี่ย ไม่ต้องมาวันพุธก็ได้ครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดทุกวันที่ร้าน Family Rabbit อยากได้ปลาไปใส่โหลสวยๆราคาหลักร้อยต้นเนี่ย
เปิดทุกวัน เปิดทุกวัน นี่ แบบนี้ก็มีครับ 80 2แถม 1ด้วย
นี่ 80 ซื้ อ2แถม1ด้วยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆ
นี่ครับนี่หูช้างสวยๆ
วันนี้หูช้างสวยๆเลย
เนี่ยสวยมาก
นี่ อันนี้โอ้โหมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะอันนี้คือเหมือนตัวลูกมันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่จริงๆมีพวกปลาป่าปลาอะไรก็มีครับพวกแฟนซีก็มี
นี่ ใครอยากได้ปลา ป่าสวยๆแฟนซีสวยๆนะฮะนี่ผมให้ดูเลยฮะ
ดูแฟนซีดู วันนี้คัดมาหมดแล้วครับ
นี่ เนี่ย
ถูกด้วย
ไม่เพื่อนๆไม่ต้องไปถ้าเพื่อนๆบอกว่า
ไม่ต้องคัดเอง
ขี้เกียจไปคัดในถุงอะไรเงี้ยมาที่นี่แล้วพี่เขาคัด
นี่ ฟอร์มดี
แล้วนะฮะแล้วก็เพื่อนๆแค่มาเลือกดูว่าอยากได้สีอะไรเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นี่ถ้าขึ้นมาหน่อยก็เป็น200อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับ
อันนี้เป็น Marble Dot ครับเป็นสีใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะพี่นะ
ดูเพื่อนๆ
ฟอร์มดีครับพวกนี้
โอ้โหสวยงามเลยครับ
ฟอร์มสวยทุกตัว
นี่ เหมือนมันก็ไม่มันก็ถ้าสมัยก่อนก็เวลามันไอ้นี่ที่คีบเนี่ยมันเหมือน
สีไปไกลละ
สีสวยแล้วก็เหมือนปลากัดที่ผมเคยเลี้ยงตอนเด็กๆเลยฮะสวยงาม
<laughs> สวยเนาะ
นี่เพื่อนๆคือ เดี๋ยวนี้ผมอิจฉาน้องๆที่เลี้ยงปลากัดนะฮะ คือน้องๆไม่ต้องไปหาปลากัดแล้วปลากัดมาหาที่น้องๆสมัยเด็กๆเราอาจจะต้องไปหาตามป่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้
ใช่ครับ ใช่
ถ้าไปตาม
ไม่ต้องช้อนเองแล้ว
ฟอง ไปช้อนเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นสีแบบนี้ทีนี้เพื่อนๆแค่มาดู เลือก
ใช่ครับ
เอาไปเลี้ยงได้เลย
ครับผม
นี่คือ ความสนุกแล้วก็
ใช่ครับ
ได้มาเที่ยวตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับดูแกสบี้ก็มีเหมือนเดิม
นี่แคสบี้ยังมีอยู่นะ
ใช่ครับ
เนี่ยแคะมีครับแพะแคะ
ใช่ครับ
นี่หนูแคสบี้ก็ยังเหมือนเดิมนะเพื่อนๆอยากได้ไซส์ไหนอะไรยังไง
ขนสั้นขนยาวมีหมด
มาถามพี่เขาได้นะฮะ
โอ้ตุ๊กแกก็มีนะพี่พวก LPG กับหางอ้วนนี่ LPG ที่ร้านก็มี
ผม เพื่อนๆที่หาพวกตุ๊กแกหางอ้วนแล้วก็ตุ๊กแกลายเสือดาวเนี่ย
LPG อันนี้เสือดาวครับ
นี่ สีงี้อันนี้ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
1,300เองถูกมาก
1,300
แล้วตัวนี้คือแบบเลี้ยงตั้งแต่เด็กคือสุขภาพดีมากครับ
อ๋อเนี่ย
แล้วก็จะมีหลากหลาย morph นี่อย่างเช่นพวกนี้โอริโอ
นี่
จริงๆ LPG ที่ร้านเริ่มต้นที่ 1,700 ครับ แต่ว่าเป็นไซส์ baby นะไซส์ประมาณเดือนนิดๆอะไรแบบนี้เนี่ยเห็นปะสวย
นี่คือเริ่มต้นนะฮะ
อันนี้ fat tail ครับ
อันนี้ morph เขาขึ้นมาชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เพื่อนๆถ้าเลี้ยงอยู่แล้วอยากได้ morph สวยๆมาลองเลือกเนี่ยก็จะออก
หน้าตาก็จะแบ๊วๆ
นี่ หน้าตาก็จะยิ้มหวาน
ใช่
สวยๆ
อันนี้เป็นหางอ้วน fat tail หน้าเขาจะหวานกว่า
เนี่ยออกไปแล้วออกไปแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
เนี่ยมาที่ร้าน Family Rabbit มานะฮะมี
พวกนี้ถ้าเป็นสายพวกเลื้อยคลานเลือกที่ร้านได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้สุขภาพคัดมาแล้ว ลูกค้าแค่เลือกสีที่ชอบอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าตัวไหนมีตำหนิเราแจ้งอยู่แล้วแต่ว่าพวกนี้คือตัวที่สมบูรณ์แล้วก็เลี้ยงตั้งแต่เด็ก
แค่เพื่อนเพื่อนมาเลือกสี
เลี้ยง ใช่ ใช่ครับพวกนี้เลี้ยงค่อนข้างสะอาดเวลาลูกค้าเอาไปเลี้ยงต่อมันจะค่อนข้างง่าย
นี่มา
ใช่ครับ
ที่ผมบอกมาเที่ยวที่เนี่ยมันจะได้เพื่อนๆก็จะได้ของดีพี่ๆพอเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยถ่ายคลิปมาเนี่ยพี่ๆเขาน่ารักใจดีและพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับ
ใช่ครับจริงๆไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาดูได้
เพื่อนๆที่มา เพื่อนๆได้เสมอนะฮะนี่
ได้ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยมาร้าน Family Rabbit นี่ได้ทั้ง
<laughs> มีเยอะมาก
สัตว์เลี้ยงตรงเป็นพวกปลา
exotic ก็มี
exotic มีทั้งแคสบี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีแพะแคะอีกเนี่ย
ใช่ครับ
มาได้นะฮะ
ใช่
ผมบอกอย่างเงี้ยเนี่ย
มีเยอะเลย
ลายเนี่ยนะฮะ
ใช่ พวกนี้ก็เยอะพี่เนี่ยพวกMexican Black King เนี่ยพวกไฮบริดก็มี
มันคือยังไงครับ
Mexican Black King เป็นงูดำพี่คนจะนิยมเลี้ยงมากๆครับพวกนี้จริงๆราคากำลังมาเลยแล้วก็เป็นงูยอดนิยม
อ๋อเดี๋ยวผมให้ดู กำลังมาใช่ไหมสำหรับงูใครสายงูนะ
จริงๆสายงูเขานิยมเลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่าคนเข้าใจว่าน้องมีพิษด้วยความที่หน้าตาดูโหดๆ
อ๋อ คือคล้าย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 กับงู
Black Mamba
black ไอ้งู ดูสีเขา
เนี่ยเห็นปะ
อันนี้สวยงามมากน้องก็จะไม่มีอันตรายนะ
ใช่ ใช่ครับแต่พวกนี้จะเป็นงูที่ค่อนข้างตะกะกินง่าย
นี่ คือกินง่าย
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าน้องเด็กๆเล็กๆที่สามารถแนะนำเลี้ยงได้ใช่ไหมด้วยยังไง
อ่า ใช่ครับใช่ครับสามารถแบบแยกเพศระบุเพศได้เลยมีจริงๆอ่ะถ้าเป็นสายพันธุ์ของเขาโดยตรงเลยอ่ะก็จะมีเริ่มตั้งแต่7,000ครับก็จะเป็นพวกนี้เห็นปะดำๆสวยๆเลย
อืม
ตัวตะกี้มันจะมีจุดนิดนึงมันเป็น Het Albino ครับ
นี่น้องนี่
อีกประมาณ1 สัปดาห์จะมีสีขาวมาด้วยเป็นงูสีดำที่ทำให้ขาวแต่แพงกว่า
อ๋อ นี่อาทิตย์หน้านี่ฮะแล้ววิธีเลี้ยงก็เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับเขา
ใช่ครับอาหารสัปดาห์ละ1 วันเอง ใช่พี่เนี่ยเห็นปะน่ารักมาก
อ๋อ ง่ายมาก นี่น้องๆอยากเลี้ยงเนี่ย
ใช่
น้องมาปรึกษาพี่เขาได้
ใช่อันนี้คือเพื่อนผมเขาทำฟาร์มแล้วเขาเอามาขายเองมันจะค่อนข้างดีคือเราไม่ได้รับมาก็คือแบบเหมือนฟาร์มเขาเพาะเองเลย
อ๋อ ไม่ รู้ต้นรู้แหล่งว่ามายังไงอะไรยังไง
รู้แหล่งเลย ใช่ครับ ก็คือถ้าเป็นพวกไฮบริดเราจะแจ้งเลยว่าเป็นไฮบริดครับอย่างเช่นตัวเนี้ย
นะ อืม
ถ้าบางที่อ่ะมันเป็นไฮบริดอ่ะมันจะลายพี่เนี่ย บางทีลูกค้าเขาไม่รู้หรอกว่าแบบถ้าผมไม่บอกก็คือ
อืมอืม
MBK อ่ะ
อืมอืมแต่ที่นี่มีข้อมูลว่าอันนี้ราคานี้เพราะมันเป็นอย่างนี้
เห็นปะ ใช่ ใช่
ราคานี้ต่ำเพราะมันมีอย่างนี้เพื่อนๆรับได้ก็
ใช่ ใช่ครับ
มาคุยได้เลยนี่
ใช่ครับ
เนี่ยฮะนี่ง่ายสำหรับเพื่อนๆเลยนะฮะ นี่ช่วงนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาได้หรือไม่ก็มาวันธรรมดาถ้าไม่อยากเจอคนเยอะ
ใช่ แต่สวยพี่งูตอนนี้คือแบบสวยแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่แพงแล้วก็เลี้ยงงูสวยๆได้เลย
อ่า
พวกนี้แต่ก่อนนี่เป็นหมื่นครับ
นี่เราตอนนี้นะฮะ
ตัวนี้ผมลดเหลือ3,000เองนะ
เหลือหลักพันต้นนะฮะเนี่ยเพื่อนๆ
ใช่
เนี่ยมาได้ที่ร้านเฟมิลี่
เนี่ยตัวนี้แค่3,000
นี่
ที่ดูยูทูบใช่ไหม
ครับ
เอา
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยครับ
FC มาขอถ่ายรูป
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจดีใจดีใจครับ
สวย เนี่ยแล้วก็มีพวกนี้เห็นไหม
นี่
เนี่ยลายสวยๆอันนี้เป็น perfect stripe ครับ ดูดิสวยมาก ตัวนี้4,000เองอะ
โอ้สะลายดูลายนะมันสวยงาม
ลายคือแบบลายเป๊ะเลย
ครับ นี่ อย่างนี้มันจะใหญ่กว่านี้ป่ะครับ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่ประมาณนะ
ใหญ่ประมาณเมตรครึ่งครับ
อ๋อยาวประมาณเมตรครึ่งลำตัวมันก็จะอ้วนกว่านี้นิดหน่อยใช่ไหม
ครับ ถ้าเทียบกับผมก็ประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณจากเนี้ยถึงตรงเนี้ยครับ
อ๋อ นี่ครับ
ถ้าบอลก็จะประมาณนี้ ใช่ครับ
เนี่ยแต่ ถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วเขาอยู่แค่ในกล่องเพื่อนๆไม่ต้องห่วงฮะเขากินอาทิตย์ละครั้งเองงูส่วนใหญ่เนี่ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ พวกนี้ถ้าจะเก็บอ่ะแนะนำให้ถ้าแบบเป็นสายที่แบบ
มา
อยากสร้างรายได้ก็แนะนำเลี้ยงตัวเมียเพราะว่ายิ่งโตมันยิ่งมีราคา
อ่า
แต่ถ้าลูกค้าจะเลี้ยงเฉยๆเลี้ยงไว้ดูเนี่ยราคาเบาจริงแต่ว่ามันเป็นตัวผู้อะครับเวลาเอาไปขายมันก็จะค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรอะได้ถูก
อ่า
ถ้าเป็นตัวเมียยิ่งไซส์1 ปี2 ปีแบบเนี้ยราคามันจะ up ไปเรื่อยๆ
นะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยเพื่อน เพื่อนดูวิดีโอผมเป็นไกด์ว่าจะไปซื้ออะไรร้านไหนแต่ผมแนะนำนะถ้าเพื่อนๆสะดวกนะผมว่ามาที่ร้านแล้วพี่ๆเขาจะ
ใช่ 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 แนะนำได้
แนะนำ เนาะ
ต้องแจ้งก่อนว่าอยากเอาไปทำอะไรอยากเลี้ยงเฉยๆหรือว่าอยากต่อยอดครับ
หรือว่า ลักษณะบ้านลักษณะแวดล้อมที่บ้านมีอะไรยังไงนะสามารถที่จะพี่เขาจะแนะนำและเพื่อนๆก็จะได้นำน้องกลับไปเลี้ยงอย่างมีความสุขนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ยังไงพี่ขอบคุณมากนะครับมาที่ร้าน Family Rabbit ได้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปต่อ
ครับ
นี่ฮะร้านพี่เขาเนี่ยมีปลากัดสวยๆเลยนะฮะ เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆมาเนี่ยบอลลูนสีสวยๆ นะฮะ มาได้ไม่ต้องมาวันพุธแล้วฮะ เนี่ยหรือไม่เพื่อนๆอยากตักปลาเพื่อนๆบอกเอ้ยอยากตักปลามาตรงนี้เลย มาตักได้เลยเนี่ยผมให้ดูเลยนี่ราคาพี่ก็แจ้งให้ดูแล้วม้าลาย เพศเมีย500เพศผู้ใช่ไหมฮะ
อะไรนะคะ
นี่ราคายังไงนะฮะ
ม้าลายอะพี่ เป็นม้าลายอันนั้นดัมเมเชียน
เนี่ยนี่ราคาตามนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
อ๋อผมนึกว่า
ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
<laughs> แล้วใครเป็นคนเขียน
อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ราคา500แล้วเพื่อนๆก็มาดูที่ร้านแล้วกันไซส์เล็กก็เริ่มต้นที่300และทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของปลาและก็ morph เขาหรือว่าสีสันของเขานะฮะเพื่อนๆมาดูได้ที่นี่นะฮะไปพี่ขอบคุณมากครับ ครับเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปต่อเลย นี่ อันเนี้ยเมื่อกี้ที่ประตู3ที่ผมลงมานะฮะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆออกมาจากประตูนี้เพื่อนๆมองมาข้างหน้าหรือว่าเพื่อนๆเยื้องมาทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ยจะเจอเนี่ยนะฮะ เจอร้านพี่บัตรวันนี้เราจะมาดูมาจับพี่บัตรว่าขี้โม้ขนาดไหนเนี่ยเรามาตอน10 โมง นี่ขนาดมา10 โมงหมดแล้วแกเอาไปซ่อนเปล่าหรือว่าขายดีวะเนี่ยตั้งแต่เมื่อวาน
นี่แอบอยู่ตรงนี้มันซ่อน
นี่พี่บัตรสวัสดีครับ
ดีครับ
เนี่ย มาได้เลย leucistic ใครอยากได้ขาวๆขนนุ่มๆฮะ
600 600 700เหลือ600 ขาวๆใช่ทุกตัวตัวไหนก็ได้
leucistic เหลือ600แล้วเหรอ โอ้โหเพื่อน
นี่ประมาณนี้เลยนี่
ๆนี่
ซื้อ1แถม1 1,200
นี่
มาเช้าๆนะที่ร้านเดียวนะฮะร้านเดียวที่จับได้
ร้านเดียว จับโยนจับโยน
นะ
โยนนี้เลยแม่
แล้ว
โนมอน400ยังจับโยนได้เลย
normal เหลือ400
400 เชื่องเชื่อง
ทำไมราคาเป็นอย่างนี้เนี่ยราคาเพื่อนๆสบายใจเลย
เราได้สภาพนี้นะ
600 400เนี่ย
ปล่อยได้
400นี่เป็นตัวผู้นะเพื่อนๆบอกไว้ก่อน
ตัวเมียก็600เหลือ500
แล้ว leucistic เนี่ยเมื่อกี้ที่บอก600เนี่ยราคาพื้นฐานของตัวผู้ตัวผู้ใช่ไหม600
ใช่ส่วนมากเขาขายกัน700
วินแล้วล่ะวินแล้วพี่บัตรด้วย
โดดมาหาโดดมาหา
นี่กระโดดมาเลย
เด็กคนขนาดนี้เลยโดดใส่กล้องเลย
เดี๋ยวเนี่ย ใครหาร้านพี่บัตรไม่เจอเนี่ย ซูชิไข่หวานไข่หวานบ้านซูชินะฮะ เนี่ยออกมาได้เลย นี่แล้วก็มีผมบอกไว้ก่อน
โมแพททูแพทถูกหมด
นี่ มีโมแพลตินัมด้วยนะฮะ
ทูแพท1,000
เฮ้ยโทษครับ นี่
ทูแพท1,000
ทูแพท1,000
ได้ครับ
ตายแล้ว
โมแพทก็เหลือ 1,400โมซี 1,200 1,300เท่านั้น
ราคาผมจะทำไงเนี่ย นี่
นี่โมแพทสภาพนี้นะ1,400สภาพ
สวยงามงามงานนะครับเพื่อนๆ
2,000 กว่าหมด เดี๋ยวเรากินแอปเปิลเห็นกำลังกินเลย
เนี่ยผมให้ดูว่ากินเองได้ขนาดตาหลับยังกินอยู่นะฮะ
ใช่
เนี่ยหลับตา
กินคาแอปเปิลเลยอ่ะ
นี่ มาที่ร้านพี่บัตรได้นะ พี่บัตรไปขอบคุณมากเดี๋ยวมาคุยกันนะมีอะไรจะโชว์ไหม
ครับผม
เหมือนเดิมเบอร์โทรก็ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไว้นะฮะอันนี้เป็นคลิปรวมไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายๆร้านสำหรับที่นี่ว่ามีขายอะไรบ้าง นี่ มาคุยกับพี่บัตรได้นะฮะ
มาที่นี่ได้สวยเชื่องปล่อยได้เล่นได้ และราคาตอนนี้ย่อมเยาราคาหน้าฝน
ผมว่าราคาน่าตกใจมากนะ
ราคาหน้าฝน
นี่ฮะ
คนเลี้ยงได้เปรียบฝึกให้แล้วเลี้ยงให้แล้ว
นี่
เนี่ยสภาพนี้เลยเนี่ยหายาก
สวยๆเลย
อันนี้เป็นโมคีมิโน่ ก็ราคาเดียว 1,300 1,400 เป็น
เนี่ยฮะ
leucistic ผสมคีมิโน่ออกมาได้อย่างนี้เลย
เนี่ยสวยๆเลยฮะ เนี่ย
และได้นิสัยดีทุกตัว
ผมยังตกใจราคาผมซื้อ
ลูกค้าบางคนนี่ทำไมไปซื้อที่อื่นทำไมดุทำไมกัดบอกว่าเลือกครั้งแรกต้องเลือกนิสัยดีๆก่อน
แต่ผมตกใจเนี่ยเมื่อผมซื้อเมื่อ2
เหมือน
ปีที่แล้วราคาไม่ใช่นี้เลยเนี่ย
อันนั้นหน้าร้อนตอนนี้หน้าฝน
โอ้โหนี่เพื่อนๆผมบอกเพื่อนๆคลิปผมเนี่ยจะแนะนำว่าช่วงไหนควรมาซื้อ
ตอนนี้ขายแบบหนุกหนาน ใช่
ช่วงไหนควรไม่ควรซื้อ หรือไม่ก็ถ้า
เลือกร้านหน่อยเลือกร้านนิดนึง
เลือกร้าน จะดูราคาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมผมก็จะแนะนำเพื่อนๆว่า
ได้
ราคาตรงนี้ประมาณนี้
แล้วก็พยายามท่องไว้จับได้เล่นได้จับได้เล่นได้ท่องไว้จะซื้อซูก้า
แต่ถ้าเพื่อนๆบอกเฮ้ยราคาแพงยังไม่อยากรอตรงราคารถมาซื้อได้นะฮะราคาแล้วก็ได้สีสวยๆอย่างนี้แหละ
เนี่ยคำว่าจับได้เล่นได้เนี่ยต้องไม่วิ่งไม่หนีแล้วจับปุ๊บก็ต้องอยู่เลยอยู่กับมือ
นี่ ผมให้ดูเลยนะฮะ
ทำไมทำได้อะไรประมาณนี้เอ๊ะทำไมมันเชื่อง
นี่
เราเลือกไปนิสัยดียังไงมันก็เชื่องตลอด
มาที่ร้านพี่บัตรนะฮะมีให้ดู
เห็นไหมบินเข้ากรงเอง
พี่บัตรขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับเพื่อน วันนี้ก็พามาเดินได้ครึ่งหนึ่งของ โซนสัตว์เลี้ยงตรงบูธข้างตึกเจเจมอลล์แล้วฮะส่วนที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้ จะเปิดทุกวันนะฮะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ยกเว้นวันจันทร์นะฮะบางร้านก็จะปิดแต่โดยมากจะเปิดทุกวันคืออย่างนี้เพื่อนๆผมขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพอดี กล้องผมเนี่ยมันร้อนก็เลยต้องพักเครื่องก่อนไม่สามารถรันเหมือนสมัยก่อนได้ยังไงเดี๋ยวไปเจอ part 2นะฮะเนี่ยเราอยู่ร้านพี่บัตรแล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดิน part 2ไปฮะ